พระแม่ผู้ประเสริฐทั้งงามเลิศเป็นยอดหญิง ทรงช่วยไถ่ทุกสิ่ง พระพักตร์พริ้งตลอดเวลา พวกเราเหล่าข้าพระบาทและทวยราษฎร์ต่างหรรษา ก้มกราบพระบาทา ร่วมใจมาถวายบังคม 12 สิงหามาบรรจบ มือประนบให้เหมาะสม เทวาและพระพรหมต่างรื่นรมถวายพระพร ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายสมศิลป์ทิพมณี กรรมการผู้จัดการ และพนักงานบริษัททิพมณีมีเดียเน็ตเวิร์กจำกัด
แสงอรุณเบิกฟ้าทุกชีวิตเริ่มต้นกับวันใหม่ อย่างเช่นคุณแม่แหววมิ่งขวัญแม่ผู้ไม่เคยหยุดนิ่ง และไม่ยอมให้เวลาผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์ ถึงแม้ความขมขื่นในอดีตจะคอยรุมเร้าจิตใจของเธอมาโดยตลอด แต่เพียงเพราะคำว่าทำเพื่อลูก คุณแม่แหววจึงสามารถฝ่าฟันอุปสรรคทุกอย่างมาได้จนถึงทุกวันนี้ ในทุกๆเช้า คุณแม่จะตื่นขึ้นมาทำบุญตักบาตรและปฏิบัติตนเช่นนี้อย่างสม่ำเสมอ ยามว่างก็จะหันหน้าเข้าหาพระพุทธศาสนา ไหว้พระ สวดมนต์ ทำจิตใจให้สงบ และยึดหลักคำสอนของพระพุทธศาสนาเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ ด้วยจิตที่เป็นกุศล คุณแม่แหววเลือกที่จะช่วยเหลือสังคมด้วยการเป็นเจ้าหน้าที่อาสาสมัครสาธารณสุขมูลฐานเทศบาลเมืองหนองปรือ ช่วยเหลือกิจกรรมต่างๆในพื้นที่และชุมชน ทุกกิจกรรมนั้นแม่แหววจะยื่นมือเข้าไปช่วยงานชุมชนเป็นคนแรก โดยไม่เคยหวังสิ่งใดตอบแทน
ตี 4 ตี 5ใส่บาตรทุกวันวันธรรมดานี่ก็มาวัดวันพระก็มาวัดแต่วันธรรมดาก็พระไปนาบาตก็ใส่ทุกวัน ไม่เคยขาดวันไหนไม่มีกับข้าวแล้วขี้เกียจหุงข้าวเอาจะตั้งใส่บาตร องค์ใส่บาตรองค์ละ20 20ไปองค์เดียวก็20ถ้าว่าขยันหุงข้าว มีข้าวอะไรข้าวแล้วไปซื้อกับข้าวหน้าบาตรใส่บาตรใส่ทุกวันเลย แล้ววันพระก็ต้องมานี่ทุกวัน ทุกวันพระ ตั้งแต่พ่อ ตายไปประมาณ10 กว่าปี หันหน้ามาจากนั้น ก็เขาไม่คงไม่เข้ามาสงกรานต์ทีเขาก็เคยมาแต่มียุคนเดียวสงกรานต์เนี่ย อาบน้ำวันไหลวันอะไรเนี่ย มียุคนเดียวคนอื่นเขาไม่เข้ามา เคยเข้ามาเลย อย่างปูอย่างไอ้ดาสงชายไม่เคยเข้ามาเลย แต่มียุคนเดียววันสงกรานต์เนี่ยมียุคนเดียว มีเงินเอามาให้ยุมี เอามาให้แต่ว่าไม่ได้หวังเขาหรอกไว้เขาทำกินเขาเราก็พอหาได้ มีทองเดียวปากเดียวก็หากินไปได้ไม่เป็นไร อยากให้เขากลับตัวกลับใจว่าหันหน้ามาหาแม่มั่งนะ แม่น่ะเป็นห่วงทุกวันเนี่ยหันหลังให้ว่า ยุอ่ะเขาซื้อรถกันใหม่มาว่า ขับรถออกไปให้ระวังหน่อยนะ เพราะว่ายังมือใหม่อยู่แต่เขาเคยขับมาแล้วแต่ให้ระวังหน่อยแต่ลูกคนไหนที่ว่าเขามั่นแล้ว ก็ปล่อยให้เขาไป ให้เขาแบบว่าให้เขาแบบว่า วันนี้วันแม่นะมาหาแม่มั่งแค่นั้นนะพ่อ ก็อยากให้ลูกกับหลานเนี่ย ทำตัวให้เหมือนตัวอย่างตัวแม่นี่ก็พอแล้วตัวอย่าง ที่ทำมาเนี่ยทำลำบากมาเพื่อลูกหลาน ขอให้ลูกกับหลานเนี่ย ตามรอยแม่ก็พอ ขยันหรือจะไม่ขยันแล้วแต่ทำรอยนี่พอ คิดว่าลูกทุกคนกับหลานเนี่ย ให้ตามรอยแม่อย่างเดียว หรือยายหรือเป็นยาอะไรแล้วแต่ขอให้ตามรอยนี้อย่างเดียวอย่า ไปทำ อย่าไปฝังอย่าไปอย่างอื่นขอให้ตามรอยนี้อย่างเดียวไม่ขยันเอาแต่ไปรอยนี้เท่านั้น ขออย่างเดียว ทุกคนลูกทุกคนน่ะจะขยันหรือไม่ขยันตามรอยนี้พอ จะมีจะจนหรือว่าจะ ยังไงก็แล้วแต่ที่ทำกินมาลำบากแค่ไหนก็เราไม่เคยลองว่า ยืมเงินคนอื่นเขามาใช้ไม่เคยเลยมีกินแค่ไหนเอาแค่นั้น ขอให้ลูกอะตามอย่างรอยแม่อย่างเดียว เพราะรอยพ่อไม่มีมีแต่รอยแม่ จะ ใช้เงินอะอย่างประหยัดอย่าใช้ฟุ่มเฟือย ใช้เหมือนแม่แม่น่ะไม่เคยเลยว่าจะใช้อย่างฟุ่มเฟือย มี10 บาทประหยัดไว้5 บาท มี20ก็ใช้แค่10 บาทประหยัดไว้หาไว้10 บาท เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยคนให้ตามรอยแม่อย่างเดียว คือทุกคนลูกๆอ่ะหรือหลานเนี่ยให้ตามรอยนี้อย่างเดียวนะ ไม่ต้อง ถ้าแหวกทางไปก็คือ ผิดทางแต่ว่า ถ้าไม่ตามรอยนะ ถ้าแยกทางอ่ะคือผิด สอนมาทุกอย่าง ทำรอยทำทางให้เดินมา ให้ตามมาก็ ถูกต้อง คือแม่ไม่ทำให้ลูกผิดทางอยู่แล้ว
ปัจจุบันอายุย่างเข้าเลข7เต็มที แต่ด้วยสภาพจิตใจที่เข้มแข็ง ทำให้แม่แหววต่อสู้ชีวิต อดทนเลี้ยงลูกทั้ง4จนทุกคนเติบโตได้อย่างสมบูรณ์ สามารถก้าวไปใช้ชีวิตในสังคมได้อย่างสบาย จนเพื่อนบ้านขนานนามให้แม่แหววว่าคุณแม่ทางธรรม ปัจจุบันลูกทุกคนของคุณแม่แหววมีอาชีพและหน้าที่การงานที่ดี ถึงแม้การศึกษาของแต่ละคนจะไม่สูงมากนัก แม่แหววพูดเสมอว่าการศึกษาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตก็จริง แต่ไม่ได้เป็นตัวการันตีคุณภาพชีวิต ขอเพียงแค่ลูกทุกคนเป็นคนดี เดินตามรอยแม่ที่ปฏิบัติไว้ และพร้อมที่จะช่วยเหลือสังคม แค่นี้แม่ก็มีความสุขแล้ว